สบายดีสบายดี พี่น้องปองปายสุภูสุคนสุมงสุบอนเนาะมื้อนี้เป็นคลิปพิเศษหรือว่า อี พี พิเศษเนาะครับนี่ก็คือเบื้องหลังของเราก็คือห้องแถวทุกคนห้องแถวเนาะนี่ก็คือบ้านดงจอกหรือว่าบ้านอามอนทุกคนเออแถวนี้อยู่บริเวณทุกคนเนาะมื้อนี้เราก็คือได้มาส่งผมแบบสีแปลกๆก็นึงสีหล่อๆเนาะแต่ละคลิปน่ะก็คือโจรทุกคนนั่นแหละเออมีจะพาพ่อแม่พี่น้องเลยว่าทุกคนมาเบิ่งการตัดผมของช่างของเราคือปีเตอร์คนเจ้าชู้ทุกคนนี่แหละเราจะมาเบิ่งเนาะคือว่าปีเตอร์บาร์เบอร์นั่นเองเนาะเรียกว่าชื่อหมู่คู่ของว่าปีเตอร์คนเจ้าชู้เนาะบ่ต้องว่าลายอย่าห่างไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นจะตัดออกทรงแบบใดหล่อหรือบ่หล่อไปเบิ่งตัวจริงว่าเบิ่งนำกันช่างของเราเนาะช่างปีเตอร์บาร์เบอร์เนาะ
ก็เป็นนายแบบเลยสู
หรือปีเตอร์คนเจ้าชู้เนี่ยกำลังตัดทรงผมใหม่เนาะนี่เพิ่นก็ได้ออกกล้องของเราตลอดก็คุ้นหน้าคุ้นตาก็ดีทุกคนเห็นบ่นี่จักกินบ่สินี่ <laughs> กินก็มีทุกคนในเบิ่งบรรยากาศเนาะเบิ่งดูเอ๊ะ <laughs>
โอ้ยไป
เอาหัว
โอ้ยเนาะหาโอ้ยเอาเกิลเอาเกิลไว้ส่งกินโอ้ยเนาะเอาเกิลไปคอยแน่
เดี๋ยวเราเบิ่งเนาะเมื่อกี้นี่เตะสะดุดเมื่อกี้เนาะไม่ยิงสร้างเขาประมาณ
อีลี่กับกีตาร์ดอก
เราส่งกลางทุกคนใช่ปะเบิ่งเนาะเบิ่งซ้ำกันเนาะอีกประมาณมงสองสามคนเนาะสองสามคนกำลังรอหาตัดน้ำเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นตัดฟรีเพิ่นว่าเนาะ
ซีโอไปก่อนของฟรี
นี่
ใส่ค่ะที่หัวเลยจะเล่นที่เดินโทรศัพท์อย่างเดิม
โอเคทุกคนนี่คือหัวที่สองเนาะ นี่หัวที่สองนั่นเองเนาะคือว่าสร้างเตอร์บาร์เบอร์ของเราเนาะตัดดุตัดดันตัดฟรีเพิ่นว่าเนาะนี่พูนผู้ตัดเนี่ยก็น่าจะสิโหดๆนิดนึงนั่นแหละนี่เบิ่งบรรยากาศเบิ่งข้างหลังว่าสิตัดแบบใดออกมาแบบใดนี่ต้องแบบนี้นี่
เนี่ยไม้เขาเนี่ยเอาวีเนี่ยที่วีนะ
มีตัวไหน
นี่โยงแว่นอีกโยงแว่นน่ะบ่ล้อเขาเอิ้นว่าล้อคันคนโยงแว่นมักโยงแว่นนะนี่
เขาตัดบ่เขา
อันนี้บ่ฮู้ว่าสิตัดทรงหยังเนาะตัดทรงหยังผู้นี้
ลองทรงคือกัน
ฮะ
ลองทรง
ลองทรงบ่โธ่
ทรงกลาง
อืม
สนับสนุนซีมาเลยสู
เอาเอารุ่นเดือเอารุ่นโหดส่วนนั่นบ่
เอาพูดว่าเออเอาเครื่องซีดเอาบริษัทเนาะเนาะเนี่ยที่หมูหัน
เบิ่งหุ่นทุกคน
เอามันมันมีรุ่นนึงอันรุ่นโหดส่วนน่ะนะปั๊มใหญ่ๆน่ะนะ
ปั๊มมาด้วย โอ้ต้องมีโอเค
เอาเอารุ่นนั้นบ่
เราต้องฉีดน้ำก่อนเนาะฉีดน้ำแล้วจะหวีผมง่ายเป็นทรงเลยปะนี่
สมมุติว่าซีดในตัวตัวซีดสองเทือในหัวเปียกไว้เลยในรุ่นนั้นเด้อบ่ได้ซีดหลายเทือบ่ได้เมื่อย
ทำหมดเลยบ่ซีไปหนึ่งสมพูใส่ซีไปสองสาว
เอาในคนที่สองที่สามก็ผ่านไปเนาะศพสองศพสามก็เริ่มเข้ามาเนาะอ
จบีแรกผ่านไป
อีรอเลยทุกคนนี่เรียบร้อยนี่กำลังตัดผมทุกคนนี่ตัดผมให้สุดหล่อเขาประมาณ <laughs> โอ้ต้องมัดแล้วครับ
อาจจะมันเอามือออกได้นะ อายุสี่
นี่กำลังแปลงทรงผมไปหนึ่งก่อนนะว่าสิตัด
เอาแว่นนี่แว่น
บ่
คลิปนี้เราบ่ต้องว่าหยังหลายเบิ่งอย่างเดียวเนาะนี่ พบกับช่างปีเตอร์บาร์เบอร์หรือว่าหยังก็ปีเตอร์ก็จะสู้
แหม
เอ้
ไอเตอร์คนเจ้าชู้
นี่
ว่าสนั่นมึงด่ากูเท่าไหร่
กูได้มายังเลยนะพี่มึงฟังมึง
ใส่เลยใส่เลย
ปีเตอร์ แจมปีเตอร์จำจำปีเตอร์
ไอ้คิดเห็นแล้วตะกี้
เอาเนาะ
กูตัดเลยปล่อยเลย
กูสิหลับเลย
โอ้ใส่
แล้วแม่เขาจะหาไปเบียร์
อยู่ดี
ได้บ่ ได้เตี้ยเพิ่งเนี่ยมันก็เอาอะไรก็คือนะ
เอ้ซับนี่เด้โอ้ใจเย็นๆอันนี้บ่แม่นคอนเทนต์ได้คันเลือดมัน
มึงมิดปากมึงมิดเออกูจำไม่ล่ามเลยมึงมิดเออ
กุยคิว
ๆคัดเกิน
ช่วงตีนหัวยัน ตีนตัวนี้
วันที่ห้าเข้ามาพี่น้องเอ้ย พูด
งานไปกิน
สร้างเตอร์บาร์เบอร์นี่พี่น้องเอ้ยแบบนี้แหละ ได้ตัดดีพี่น้องคนตัดฟรีมานี่เนาะ
เดินยังไม่มีแม่มัน
หัวนี้
โอเค ทุกคนการตัดผมก็คือว่าสมมาพาควรเนาะทุกคนเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อก็นี่ช่างของเฮากำลังตัดหูสุดท้ายทุกคนนั่นแหละ ผมกับปีเตอร์บาร์เบอร์ทุกคนเนาะว่าปีเตอร์คนจะสู้นั่นเองเนาะเพิ่นเนาะเพิ่นจะมีคลิปกินคลิปหยังทุกคนลงช่องของเฮาเด้อทุกคนนั่นแหละเนาะมื้อนี้ก็คือว่าค่ำทุกคนหก หกโมงหกโมงปลายก็สมมาพาควรเด้อทุกคนนั่นแหละฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามช่องคิดปากลายไว้เด้อทุกคนนะอ้อมอกอ้อมใจเน้อนั่นแหละเด้อเขาจะมีคลิปหยังลงอยู่ไสไปหาอยู่ไสเออแล้วก็ไปจีบสาวอยู่ไสก็ให้ทุกคนฝากติดตามทุกคนเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ของช่องคิดปากลายขอขอบใจเด้อทุกคนเด้อขอขอบใจหลายเด้อบ๊ายบายทุกคนไปก่อนทุกคน นั่นแหละ